รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญเชิญเชิญที่ซาลอนสมาคม สุดสุดแซบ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 คันคันเชิญมามากันเราบริการกระจายจะหญิงหรือชายเรามีเคล็ดลับอยู่ทางนี้สารดีดีก็เชิญมาจอยกัน ซาลอนสมาคม
เจ๊ น่ารักจังเลยอ่ะ
ใจนะ
โอ้ยไม่ใช่เจ๊หมี่เหลืองอ่ะ
มีเสีย จะถ่ายรูปไว้ ปากแดงแก้มแดงร้องเพลงด้วยว่ะ
เจ ย ง
จ้าจ้า
นี่วันนี้ฉันว่างนี่สะซอยทำสีกันสักหน่อยดีกว่า
นี่หอมนี่จะเล่าอะไรฟังวันนี้เจมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังแล้วจะบอกด้วยว่ามีดารามาที่ร้านเจ๊
โอ้ยโมเปล่าร้านเจเนี่ยนะมีดารามา
จริง เรื่องจริง
อ้าว ทำไมจะไม่ใช่ล่ะหมีเสียมาสระผมที่ร้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ดาราดังขนาดหมีเสียเลยเหรอ
ก็ใช่สิ
อุ้ยนี่เป็นแฟนคลับหมีเสีย
เจ๊ถ่ายรูปไว้ด้วย
ดูหน่อยเจ๊ถ่ายรูปนะหมีเสีย เสียไหน
เสีย
นี่เสียไหนมีแต่ลิง
ก็ลิงอะลิงก็ชื่อหมีเสียไง
ใช่นี่ลิงตัวนี้ท่านอบตเขาจ้างมาเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะเขาจะเอามาทำงานเปิดสวนมะพร้าวเขานี่ไม่ได้ธรรมดานะบอกเลยว่าไงนางน่ารักแสนรู้ตอนนี้นางทำผมอยู่เนี่ยนางสระผมนางสระผมอยู่
เอาอยู่ในร้านเราเนี่ยเหรอ
ให้อรชรไปสระผม
ก็บอกสิว่าลิงชื่อหมีเสียนี่รู้จักตัวนี้นู้หมีเสียดาราจีนนะเซ่
นางก็รู้จักว่าดัง
เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันนะฉลาดเก่งมากตัวเนี้ยค่าตัวแพงด้วยอยากถ่ายรูปบ้างอยู่จ้ะ
เดี๋ยวจี้เดี๋ยวอีชอนสระอยู่อีสระ สระคนไม่อยู่
ขอถ่ายรูป
อะไรทำไม อะไร
เจ๊ ชอบทำลิงตาย
โอ้ยทำไมโวยวายจะบ้าเหรอก็ไอ้แค่ลิงตาย อีชอน มันทำท่าไหนลิงตายวะ
ก็ตอนนี้ชอนกำลังสระขนให้มันอยู่ มันทำหน้าเหมือนหิวกล้วยชอนเลยเอากล้วยให้มันกิน
ชอนให้ลิงกินกล้วยเนี่ยลิงจะตายได้ไง
กินแนวขวางอ่ะ
แนวขวางแล้วหมีเสียตาย
เออ ทำไงล่ะนี่เดี๋ยวอบตจะมาสระผมร้านเจ้แล้วถ้าเขารู้ว่าลิงเขาตายคนจะตายต่อไปก็คืออีนังนี่
เจ๊เดี๋ยวอบตมาโหดมากเขาโกรธใครเขายิงฉันไปก่อนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เห็นผู้ช่วยผมบอกว่า น้องหมีเซียมาตัดผมที่ร้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูหน่อยนะ
เดี๋ยวค่ะท่านใจเย็นๆค่ะพอดีน้องหมีเซียกำลังสระผมอยู่อะค่ะ
สระผมอยู่
ดีเลยดีเลยงั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย
เดี๋ยวค่ะโอ้โห แหม
พอดีว่า เด็กที่ร้านเนี่ยกำลังนวดให้กับหมีเซียแล้วพอดีว่าเพลินหมีเซียก็เลยหลับไปถ้าเดินเข้าไปเดี๋ยวกวนหมีเซียเดี๋ยวจะตื่นขึ้นมาหงุดหงิดนะอารมณ์เสีย
ใช่ค่ะถ้าหมีเซียตื่นแล้วหมีเซียก็จะอารมณ์ไม่ดีเอาอย่างนี้จะให้เร็วขึ้นเนี่ยเดี๋ยว เห็ดหอมเนี่ยไปช่วยดูให้นะคะไปดูหมีเซียให้ค่ะ เจ๊ หอม ทำไงเรา ให้ทำยังไงบอกมา แป๊บนึงนะคะ อะไรแกส่ง อ๋อได้ โอเค
ตกลงยังไง
จะดูสิคะ
เดี๋ยวเอาลิงไปเดี๋ยวไปดูลิงแค่ก่อนแป๊บนึงค่ะ เฮ้ยช้อนเจอเลยค่ะเดี๋ยวไปดูลิงให้ก่อนจะได้
อย่านะอย่านะ นี่ ที่ห้ามผมไม่ให้ไปดูหมีเสียเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าหมีเสียเป็นอะไรใช่ไหม ถ้าหมีเสียผมเป็นอะไรไปนะ ร้านนี้โดนปิดแน่
ส่งเสียงร้องฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะท่านอบตยังส่งเสียงร้องอยู่เลยฮะ
ก็ดีก็ดีอ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมปวดท้องอยู่พอดีเดี๋ยวไปส่งแฟกหน่อยนะแล้วจะได้แวะดูลิงด้วย
ท่านอบตคะคือร้านเราเนี่ยมันเล็กไม่เหมาะกับคนใหญ่คนโตอย่างท่านหรอกค่ะถ้าท่านจะเข้าห้องน้ำจริงๆเนี่ยไปเข้าที่ร้านข้าวมันไก่ดีไหมคะ
ถึงผมจะเป็นถึงประธานอบตนะ แต่ผมก็ติดดินห้องน้ำเล็กๆอะไรเงี้ยผมเข้าได้หมดแหละไม่ต้องห่วงขอบใจมาก
เดี๋ยวอบตฮะท่านอบตฮะ ร้านเรามีแต่ผู้หญิงอะฮะท่านอบตมันจะดีเหรอฮะที่จะเข้าห้องน้ำที่นี่
แล้วยังไงเนี่ยผมถามจริงๆใจคอจะไม่ให้ผมเข้าจริงเหรอ ไม่รู้ล่ะข้าศึกบุกประตูหลังแล้วยังไงผมก็จะเข้าห้องน้ำ
มาแล้วท่านอบตใจเย็นๆ
ท่านอบตใจเย็น
นะคะ
กระโดดตัวโอ้โห
พอดีมีเจ๊เสร็จพอดีเลยค่ะแต่งหน้า เติมหน้าสวยเสร็จพอดี
มีเสียใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะแต่ตอนผมเห็นในรูปตัวแค่นี้เองนะ
อ๋อมันนั่ง
นั่ง
นั่ง
แต่จริงๆมันน่าจะตัวสูงขนาดนี้นะ
บางทีมันก็ยืน
มันยืน
ถ้านั่งจะตัวเท่านี้ถ้ายืนตัวเท่านี้
ใช่
มีเสีย
ก็ดีก็ดีนี่มีเสียตัวจริงนะ
ตัวจริงรับประกัน
ไม่ใช่ตัวปลอมไม่ใช่คนปลอมตัวมานะ
ไม่เคยไม่ตัวบ้าใครจะเป็น
อ๋อก็ดี
ไม่มีค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นลิงจริงๆเนี่ยจะต้องรู้เรื่องมะพร้าวถ้าผมเข้าห้องน้ำแล้วออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นตัวปลอมนะนี่ รู้เรื่องแน่ หลบหน่อยปวดโอ้ย
ออกมารู้แน่นอน
แปลกว่ะ
เข้าห้องน้ำให้สบายใจฮะ
เดี๋ยวออกมา
จัดเต็มนานๆได้เลยค่ะท่านอบตค่ะ
เจี๊ยบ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 
อะไร
ถ้าเขารู้ว่าเขาเอาชอนตายแน่เลย
เนี่ย ถ้าอยากจะเป็นลิงให้เนียนอ่ะมันต้องเรียนรู้เรื่องมะพร้าวเดี๋ยวฉันจัดการให้
เรียนรู้เรื่องมะพร้าวต้องให้เป๊ะนะไม่งั้น
ต้องจำให้แม่น
โดนกันหมดแน่ เมื่อกี้เห็นเปล่า อะไรไม่ได้โชว์งูสวัสด์แน่อย่างเงี้ยปืนแน่
ใครจะไปโชว์งูสวัสด์ล่ะปืนสิปืน
ใบมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง
เดี๋ยวเราให้ลิงทำแล้วเดี๋ยวพวกเราช่วยใบนะคะ มีประโยชน์ไงใบ
มียังไงมียังไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเทศกิจ
ไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่
พาโลง
ไม่ใช่เจ๊
ยังไงแน่
อะไรอะ
แม่มด
แม่มดจะได้เหรอเดี๋ยวจะบ้าเหรอ
ซาลอนสมาคม